ประวัติและผลงานของนายไพฑูรย์ เข้มแข็ง
ประวัตินายไพฑูรย์ เข้มแข็ง เนื่องจากมีพรสวรรค์ที่สามารถปฏิบัติท่ารำโดยเก็บรายละเอียดของท่วงทีลีลาได้ตามที่ครูถ่ายทอด สามารถใช้กล้ามเนื้อและอวัยวะส่วนต่างๆ ในการปฏิบัติท่ารำและการเคลื่อนไหวของร่างกายได้อย่างกลมกลืน สวยงาม มีคุณภาพตามหลักเกณฑ์มาตรฐานวิธีการรำนาฏศิลป์ไทย สอดคล้องเหมาะสมกับการแสดงโขนและละครรำในแต่ละประเภท รวมถึงการแสดงออกทางใบหน้าและดวงตาในการถ่ายทอดอารมณ์ของการแสดงที่เป็นลักษณะเฉพาะ จึงเป็นที่ยอมรับของเหล่าคณาจารย์ ทำให้นายไพฑูรย์ เข้มแข็ง พัฒนาฝีมือจนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ที่เป็นเลิศ
บทบาทสำคัญด้านนาฏศิลป์ไทย นายไพฑูรย์ เข้มแข็ง มีความเชี่ยวชาญในนาฏศิลป์ไทยมานานกว่า 40 ปี ท่านเป็นผู้ที่ได้สืบทอดและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโขนและละครให้กับลูกศิษย์และคนรุ่นหลังมากมาย ความสามารถรอบด้าน ท่านมีความสามารถในการแสดงบทบาทที่หลากหลาย ในทั้งโขนและละครไทย บทบาทเด่น บทบาทที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่น่าจดจำมากที่สุดของท่านคือ บทพระรามในโขน ท่านสามารถร่ายรำและสื่ออารมณ์ของตัวละครได้อย่างงดงามและสมจริง ประสบการณ์ นอกจากบทพระรามแล้ว ท่านยังเคยแสดงบทบาทสำคัญอื่นๆ อีกมากมายในเรื่องรามเกียรติ์และในวรรณคดีไทยต่างๆ
ด้านดนตรีนะคะ ถึงแม้นายไพฑูรย์ เข้มแข็งจะเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์และการแสดง แต่โดยทั่วไปแล้ว ดนตรีไม่ได้เป็นสาขาหลักที่ท่านมีผลงานโดดเด่นโดยตรง แต่อย่างไรก็ตาม ดนตรีไทยเป็นส่วนสำคัญที่แยกออกจากนาฏศิลป์ไทยไม่ได้ เพราะการแสดงโขนและละครจะต้องมีวงปี่พาทย์บรรเลงประกอบเสมอ และผู้แสดงจะต้องมีความเข้าใจในจังหวะและทำนองดนตรี เพื่อการร่ายรำที่งดงามและสอดคล้องกัน นายไพฑูรย์ เข้มแข็งจึงเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยอนุรักษ์และสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ในด้านนาฏศิลป์และการแสดงได้อย่างแท้จริงค่ะ